สวัสดีครับ มาลองลำโพง Klipsch นะครับเนี่ยยี่ห้อKlipsch นะครับรุ่น The Fives Klipsch นะครับมีบลูทูธแล้วก็เป็น HDMI ได้ด้วยนะครับผมเนี่ยครับตอนนี้ลอง บลูทูธนะฮะ ลองกับiPhone 13 Pro Max ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เชื่อมบลูทูธนะฮะ เนี่ยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีฮะเนี่ยฮะมีสาย HDMI มีคู่มือนะครับผมสภาพกริบมากครับ ลูกค้ายังไม่ได้แกะเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะฮะ มีสองแบบนะฮะสองแบบ มีสองแบบเยอะมากยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทเขานะฮะ รีโมทก็ลดเสียงได้นะครับ เพิ่มเสียงได้หมด เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น volume นะฮะ volume นี้เป็นสเกลนะ สเกลไฟนะครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนโหมด Input นะฮะ Input Selector ฮะ อันนี้ผมต่อ sub ไว้ด้วยนะฮะ ต่อเข้าได้เลย นะฮะ เดี๋ยวผมลดเบสลง เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเดี๋ยวผมต่อ Optical ไว้อยู่นะฮะ Optical นี่นะฮะ อันนี้ต่อกับเครื่องซีดีนะฮะ อันนี้ผมหยุดเล่นไว้แล้วนะฮะ นี่ต่อกับเครื่องซีดีไว้นะครับ นี่นะครับ เสียงดีมาก นี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ให้ดูด้านหลัง นี่นะครับ ด้านหลังนะฮะ ต่อ optical ไว้นะครับ แล้วก็อันนี้ต่อ pre out นะครับ sub กับ wireless นะฮะ ตอนนี้เป็นตัวเชื่อมนะฮะ ตัวเชื่อมเขามีสายแถมให้นะครับผม มีสายแถมให้
You touched the moon, then it dropped you down.
โอเคครับ เสียงดีมากๆครับ
Heart's been broken.